ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะพบกับเจด้าอีกแล้วนะคะกับคลิปหนึ่งของวันนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเจด้าไปทัวร์ประตูน้ำมานะคะ ไปหาเลือกซื้อเครื่องสำอางนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ในการแต่งหน้าในการแต่งหน้าให้ลูกค้านะคะ แล้วนะคะ ประตูน้ำไม่ได้มีแค่เครื่องสำอาง ไม่ได้มีแค่เสื้อผ้านะคะ ประตูน้ำนะคะมีของกินเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยเราก็ได้ไปหยิบเอ่อติดไม้ติดมือมันจริง ๆ อันนี้มันไม่ใช่เอ่อของฝากประจำประตูน้ำนะคุณผู้ชมค่ะแต่จริง ๆ มันคือ มันทอดค่ะที่เอ่อ เป็นมันทอดที่แม่ค้าที่ประตูน้ำเขามาขายนะคะ แล้วก็มีกล้วยทอดด้วยนะคะถุงละสี่สิบบาทนะคะ ก็ใช้ได้อยู่นะเอ่ออบเนยด้วยนะคะ เป็นกล้วยทอดอบเนยนะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ อ่าร้านนะคะ ร้านอยู่ตรงตรงข้ามกับเอ่อแพลตินัมนะคะ ตรงข้ามกับแพลตินัมเลยนะคะ เอาอันนี้ออกก่อน เอาแม็กออกก่อนนะ เดี๋ยวจะมาชิมว่ามันเทศทอดกับเอ่อมันเทศทอดกับ กับอันนี้เนี่ย มันมีความแตกต่างกันยังไงนะคะ แต่มันก็น่าจะอร่อยอร่อยเหมือนกันนั่นแหละ จะได้ได้ชิมมันทอดแล้วนะคะ ดม อันนี้จะมีความหอมกล้วยนะคะ แต่อันนี้จะมีความอับนิดนึงนะคะ เนื่องจากเขาไม่ได้แม็กถุงดีมากมายนะคะ แต่ก็กินได้ เพราะว่าไหนๆก็กินของที่สกปรกเชื้อโรคมาตลอดชีวิตแล้วคุณผู้ชมค่ะ ไม่จำเป็นต้องแบบว่าอ้ายอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ อืมแต่กรอบมาก อันนี้ถึงจะมีกลิ่นอับแต่กรอบนะย่าชิมไปแล้วนะคะ ก็ยังมีความอร่อยนิดนึงมีมีความหวานด้วย แล้วก็มีความเค็มของ คือเวลาที่เขาทอดเนี่ยเขาจะมีเขาจะโรยเกลือด้วยนิดนึงนะเพื่อให้มันมีความหวานมากขึ้นนะคะ แต่มันก็จะติดความเค็มอยู่นิดนึงนะคะ อืมอร่อย ใช้ได้เลยแหละสี่สิบบาท พี่เจด้าไม่ได้ขายอันนี้นะคะ พี่เจด้าขายดินสอเขียนคิ้ว แล้วก็แป้งบูเต้นะคะ แล้วก็ อันนี้สอเขียนคิ้ว แป้งบูเต้ แล้วก็เอ่อ เอ้ยไม่ใช่แล้วก็อันนี้นะ แล้วก็เอ่อสเปรย์น้ำแร่นะคะ ข้อความ หาแค่สามอย่างนี้นะคะ ยังไม่ได้อัปเดตการขายเพิ่มนะคะ ถ้าเกิดใครอยากพี่เจด้าขายอะไรนะคะ ก็บอกมาเดี๋ยวพี่เจด้าจะไปตามล่ามาให้นะคะ ถ้าเกิดว่าใคร สั่งแล้วนะคะ ก็สามารถ เอ่อ ไอ้ใครอยากสั่งนะคะ ก็สามารถ add ไลน์ไปได้เลยนะคะ ที่โปรไฟล์ YouTube นะคะ อืม อืม แล้วก็ วันนั้นพี่ได้รีวิวเอ่อสบู่น้ำผึ้งไปน้ำผึ้งแท้นะคะ ที่มาจากเชียงใหม่นะคะ น้ำผึ้งจากเชียงใหม่นะคะ เคย เจ้าของแบรนด์เขาบอกว่า ลองถาม เอฟ ซี ซิว่าอยากได้ไหม เดี๋ยวจะแจกนะคะ อ่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะคะ ก็คอมเมนต์บอกนะคะ ว่าอยากได้หรือไม่อยากได้ เดี๋ยวพี่จะได้ให้ดู นะคะ ดูนะคะ เป็นยี่ห้อนี้นะคะ P Plus Perfect นะคะ P Plus Perfect Group นะคะ เลิศอยู่นะคะ พี่จ้าการันตีเพราะว่าใช้มาแบบดูน่าจะสิ ดูเพราะว่าใช้มาใช้หมดแล้วนะคะประมาณสองก้อนนะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้คือก้อนที่สามนะคะแต่คือเขาฝากมาให้พี่เจด้าเยอะมากเลยนะคะ โอเคมันทอดผ่านไปมันทอดอร่อยเนาะ อันนี้คือยังไม่ได้ test test มาก่อนนะคะ อันนี้ เอ่อใครอยากสั่งนะคะใครอยากได้นะคะก็สั่งข้างล่างได้แต่ถ้าใครอยากมาร่วมเล่นเกมกับพี่เจด้าเนี่ยเดี๋ยวจะเอ่อมีคำทงคำถามให้นะคะเดี๋ยวเอ่อถ้าใครตอบถูกพี่ด้าก็จะเลือกนะคะแล้วก็จะส่งไปให้ณบัตรนั้นเลยนะคะ อืม นี่คือกล้วย กำลังหารสมันอยู่ มีความหอมของเนยติดขึ้นไปในจมูกนะคะ ก็ มีความอร่อยอ่ะมันอร่อยคุณผู้ชมค่ะนะคะ เรียกว่าขอกินอย่างกระแสบเพราะว่าขอเป็นคนกินอย่างกระแสบนะคะโอเคบอหามว่านะคะห้ามว่าพี่ด้าอินเดด้ากินอะไรก็อร่อยหมดเลยมาโกหกกูอารมณ์ประมาณนั้นนะคะขอเป็นคนกินอย่างกระแสบพี่น้องค่ะเพราะฉะนั้นนะคะขอกินอย่างขอกระแสบนะคะ อืม สี่สิบบาท ถ้ากินไม่หมดนะคะน่าจะไม่หมดละ เอาแช่ตู้เย็นได้นะคะ ยิ่งจะอร่อยกว่าเดิมนะคะ แค่ช่องเผ็ด เด็ด อร่อยนะ ก็อะไรอีก ดินสอเขียนคิ้วเหรออยากเห็นไหมว่าเป็นแบบไหนนะคะ ดินสอเขียนคิ้วแบบนี้เลยนะคะ คือมันเป็นดินสอเขียนคิ้วกระดาษนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดว่าใช้หมดแล้วดึงได้นะคะแล้วก็ลอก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 ให้ดูนะคะแล้วก็ลอกลอกลอกออกนะคะเดี๋ยวลอกให้ดูวันหลังนะคะเดี๋ยวมาเขียนคิ้วให้ดูนะคะ ก็แป้งเนี่ย วันนั้นบอกราคาผิดนะคะอันนี้นะคะราคาสี่สิบบาทนะคะวันนั้นบอกว่าอันนี้ห้าสิบส่วนอันนี้นะคะห้าสิบอันนี้สี่สิบอันนี้ห้าสิบอันนี้สี่สิบอันนี้ห้าสิบนะคะ บอกราคาผิดนะคะ แต่มีน้องคนหนึ่งพี่ด้าบอกราคาผิดก็เลยคิดให้อย่างละสี่สิบไปเลยนะคะ มีน้องคนหนึ่งเขามาสั่งแล้วเขาเออพี่ด้าคิดราคาผิดไงบอกบอกราคาผิดก็เลยก็เลยให้น้องอันละสี่สิบไปเลยนะคะแต่ซึ่งความจริงคือ เออไม่ใช่ ซึ่งความจริงคือ บูเต้นะคะบูเต้ห้าสิบแล้วก็ ดินสอเขียนคิ้วสี่สิบนะคะ อร่อยอ่ะ มีความติดฟันมาก นะคะ อืม เริ่ม ไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครอยากสั่งจะเป็นน้ำแร่สั่งดินสอเขียนคิ้วสั่งเออ ดังแป้งบูเต้นะคะเป็นแป้งที่ติดทนนานแล้วก็กันมันอย่างดีเลยนะคะแต่วันนี้ไม่ได้ทานนะคะเพราะถ้าไม่แต่งหน้าจะไม่ทานนะคะ ทุกอย่างนะคะ ราคาถูกเพราะนี่เป็นตัวแม่ของถูกนะคะเป็นตัวแม่ของถูกและใส่ดีนะคะแล้วก็อืม ยังอีกนะคะ แล้วก็ไปซื้อดินสอเอยอันนี้กันคิ้วมาด้วยนะคะก็สามารถคลิกเข้าไปที่โปรไฟล์ได้นะคะโปรไฟล์พี่เจด้านะคะแล้วก็สามารถสั่งได้เลยนะคะเพราะ ของถูกคือแม่ได้เองนะคะอยากซื้อก็สามารถสั่งได้นะคะกินก่อน อร่อยแต่ไม่ได้ขายอันนี้นะ อร่อยไปแล้วค่ะคุณผู้ชมบ๊ายบาย